ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะครับผมเรามาทำความรู้จักกับ TOEIC กันก่อนนะครับว่า TOEIC คืออะไรนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะนะครับ TOEIC เนี่ยจริงๆมันมาจากคำว่า Test of English for International Communications นะครับผมเป็นบททดสอบสำหรับการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในระดับสากลนะครับมันเป็นตัวย่ออยู่แล้วนะนะครับไม่ต้องใส่ TOEIC แล้วก็ Test อีกทีนึงนะเพราะว่าตัวตัวตัวเต็มของมันก็คือมาจากคำว่า Test อยู่แล้วเนาะนะครับผมอ่ะแล้วเขาก็เอาตัวตัวใหญ่ของแต่ละคำตรงเนี้ยนะครับผมอ่ะเอ้ยไม่มี <laughs> ไปประกอบกันตรงนี้อ่า TOEIC เนี่ยมีทั้งหมดสองร้อยข้อนะนะครับสองร้อยข้อใช้เวลาทั้งหมดสองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากสี่สิบห้าบวกเจ็ดสิบห้ายังไงนะฮะก็สี่สิบห้านี้คือสี่สิบห้านาทีสำหรับอ่า listening part ส่วนเจ็ดสิบห้านาทีสำหรับ reading part นะครับสี่สิบห้านาทีแรกจะต้องทำพร้อมกันทุกคนจะต้องฟังข้อสอบฟังพร้อมกันเจ็ดสิบห้านาทีหลังเนี่ยก็คืออ่ะเสร็จจาก listening เสร็จแล้วก็ค่อยไปทำ reading นะครับของใครของมันทีนี้คะแนนเต็มทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดเก้าร้อยเก้าสิบคะแนนนะครับเก้าร้อยเก้าสิบคะแนนเกิดจากอย่างนี้ listening เนี่ยนะครับอ่า listening chapter นะครับหรือ แอล ซี เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยข้ออ่าสี่ร้อยเก้าสิบห้าคะแนนนะครับส่วน อาร์ ซี เนี่ย reading chapter เนี่ยนะครับผมหนึ่งร้อยข้อเหมือนกันนะครับสี่ร้อยเก้าสิบห้าคะแนนเหมือนกันว่า TOEIC เนี่ยมีสองส่วนหลักๆแค่นั้นนะมีแค่การฟังกับการอ่านนะครับไม่มีสอบพูดแล้วก็ไม่มีสอบเขียนอ่ะเดี๋ยวเรามาดู listening กันก่อนนะครับ listening เนี่ยมี part ย่อยเข้าไปนะฮะในสี่สิบห้านาทีที่น้องจะได้ทำ listening เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่ part นะครับอ่ะลุงขอเขียนตัวย่อเป็น P แล้วกันนะ พี หนึ่ง ก็คือ part หนึ่งนะครับเพราะว่ากระดาษมันไม่พอละอ่า พี หนึ่ง พี หนึ่ง เนี่ยมันจะมีหนึ่งมันจะมีรูปภาพมารูปภาพหนึ่งแล้วนะฮะในกระดาษน้องจะได้กระดาษสองแผ่นคือหนึ่งกระดาษคำถามไม่ใช่สองแผ่นสี่สองชุดกระดาษคำถามชุดหนึ่งนะฮะอาจจะได้กระดาษคำถามมาหนึ่งชุดฟึบอ่ะแล้วก็เย็บมุมข้างตรงนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จอีกชุดอีกใบหนึ่งมันจะเป็นกระดาษคำตอบนะครับอ่ะอันนี้เป็นกระดาษคำตอบอันนี้เป็นกระดาษคำถามอ่ะเป็นโจทย์ในกระดาษคำถามมันจะมีรูปมาให้นะครับมันจะมีรูปภาพมาให้อ่าเสร็จปุ๊บโจทย์จะมาเป็นเสียง A มันจะพูดมาเลยว่า A หนึ่งประโยค B หนึ่งประโยควิธีการทำก็คือฟังว่าโจทย์ไหนนะฮะประโยคไหนไม่ใช่โจทย์ไหนประโยคไหนอธิบายรูปภาพนั้นได้ดีที่สุดก็เลือกฝนคำตอบลงในกระดาษคำตอบ A B C D น้องก็ฝนลงไปออกไหมนะครับห้ามขีดเขียนใน listening นะครับใน listening คือห้ามขีดเขียนห้ามขีดเขียนลงกระดาษคำถามอ่า ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ห้ามทำไม่ว่าจะ part ไหนก็ทำไม่ได้ทำอะไรกับกระดาษคำถามไม่ได้สักอย่าง สิ่งที่น้องทำได้ก็คือใช้นิ้วได้ แต่ถ้าห้ามทำให้มันเป็นรอย เขียนแล้วลบก็ไม่ได้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะพอเจ้าหน้าที่เห็นน้องเขียนลงในจุดที่ไม่ใช่กระดาษคำตอบเนี่ยเขาจะเดินมาหาเลยนะครับ เพื่อมาดูว่าน้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า นั้นห้ามทำอะไรกับกระดาษคำถามเป็นเด็ดขาดนะครับ ถ้าจะทำทำได้แค่จิ้มนิ้วเข้าไปว่าอ่ะหมายตาข้อนี้เอาไว้เดี๋ยวจะไปฝนอะไรแค่แค่นี้ทำได้นะครับ โอเคอ่ะ part หนึ่งเนี่ยมีรูปภาพมาให้ดูนะอันนี้มีหกข้อ อ่ามีหกข้อ นะครับ ต่อไปนะครับอ่า part สองอืม part สองเนี่ยเป็นถามตอบ ถามตอบเนี่ยอ่า ในกระดาษคำถามน้องจะไม่เห็นอะไรเลย คือจะไม่มีสคริปต์ให้ไม่มีอะไรให้ ไม่มี choice ให้เห็นนะในกระดาษคำถามเขาจะเขียนแค่ว่า mark your answer on your answer sheet ให้เครื่องทำเครื่องหมายคำตอบลงในกระดาษคำตอบ แค่นั้น นะฮะมันจะมาเป็นเสียงหนึ่งประโยคเป็นประโยคอ่า แล้ว choice มันจะมายังไง choice มันจะมีสาม choice A B C D มาเป็นประโยค เราต้องเลือกว่าประโยคไหนที่ตอบสนองกับประโยคที่เป็นโจทย์ข้างต้นได้ดีที่สุด เห็นไหมนะครับอ่ะเพราะฉะนั้น part สองห้ามฝนข้อ D นะ ห้ามเลือกข้อ D เพราะว่า choice มันมีแค่ สาม อันคือ A B C แค่นั้นนะครับ มาอันนี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อนะ มาดู part สามครับ part สามเนี่ยในกระดาษคำถามมันจะมีคำถามและมีตัวเลือกให้ A B C D มันจะเป็นบทสนทนาระหว่างคน สองถึงสาม คนคุยกัน นะสองถึงสามคนคุยกัน และให้เราตอบคำถาม สาม ข้อในชุดบทสนทนานั้น นะครับ ใน part สามเนี่ยมีทั้งหมดบทบทสนทนาเนี่ยมีทั้งหมด สิบสาม บท บทละ สาม ข้อ นะครับ เท่ากับว่ามันจะมีทั้งหมด สามสิบเก้า ข้อ อ่ะ นะครับ ต่อไป part สี่ครับ part สี่คล้ายๆกับ part สามแต่เปลี่ยนคนพูดเป็นแค่หนึ่งคน part จะเป็นประกาศอาจจะเป็นฝากข้อความเสียง อาจจะเป็นการกล่าวต้อนรับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหนึ่งคนพูดแล้วก็ให้เราตอบคำถามสามข้อจากเนื้อหาที่เราได้ยินในหนึ่งคนพูดนั้นนะสิ่งที่เราเห็นในกระดาษคำถามคือโจทย์และตัวเลือกนะครับ part สี่เนี่ยจะมีทั้งหมดสิบ สิบ บทพูดนะครับ บทพูดละสามข้อทั้งหมดจะมีอยู่ สามสิบ ข้อนะครับอ่าครบ หนึ่งร้อย ข้อ อันนี้ทำพร้อมกัน สี่สิบห้า นาทีนะครับ ต่อไปเรามาดู reading นะครับ reading chapter นะครับ อ่าขอหน่อยย้ายมาฝั่งนี้หน่อยฟึบอ่าจะได้มีพื้นที่ให้เราเขียน มาดู reading chapter นะครับ ปุ่ม หนึ่งร้อย ข้อเนี้ยนะครับผม หนึ่งร้อย ข้อนี้จะมีอยู่สาม part นะครับอ่าสามแล้วเท่าชูสี่ทำไมสาม part จะมีอยู่สาม part นะครับอ่าเริ่มที่ part ห้านับต่อไปเลยนะครับ part ห้านะครับ part ห้าเนี่ยเป็นการเติมคำลงในประโยคนะครับผมมันก็จะมีอ่าประโยคมาให้นะครับ ก็มีเว้นว่างไว้ให้ แล้วก็ให้เราเลือกว่าตรงช่องว่างเนี้ยจะเอาอะไร A B C D เนี่ยโจทย์แบบนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะนะครับทำมากันเป็นประจำตั้งแต่เด็กนะครับ ว่าจะเอาอะไรใส่เข้าไปดีอะไรเงี้ยครับอ่ะแบบนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ สามสิบ ข้อนะ สามสิบ ข้อเนี่ยมี grammar นะครับ มี grammar เนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบ ข้อนะครับ แล้วมี vocab vocab ก็คือคำศัพท์เนี่ยนะครับ อยู่ประมาณ สิบ ข้อ ต่อไปเป็น part หกครับผม part หกเนี่ยเป็นการเติมคำลงในบทความ เขาก็จะมีบทความมาให้ อ่าอย่างนี้ เสร็จปุ๊บ อ่า แล้วในบทความนั้นอ่ะจะมีช่องว่างหายไปอยู่ สี่ ช่องนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะมี สี่ บทความ คูณ สี่ ข้อใช่ไหม ช่องละข้อ ก็เป็น สิบหก ข้อครับ อืม สิบหก ข้อ นะ ได้เท่าไหร่กี่ข้อแล้วเนี่ย สี่สิบหก ข้อ ต่อไปเป็น part เจ็ดครับ อ่า part เจ็ด part เจ็ดมีทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบสี่ ข้อนะครับเจ็ดเนี่ย มันจะมีบทความมานะครับ บทความก็จะมีหลายอย่าง อาจจะเป็นอีเมล อาจจะเป็นหมายบทความประกาศนะครับ ต่างๆ เยอะมากนะฮะ วิธีมีแม้กระทั่งแชทในกลุ่มนะ แคปหน้าจอมาให้อ่านนะฮะ ก็คืออ่านหนึ่งบทความแล้วตอบคำถาม อ่ะ ขยายตรงนี้หน่อย ก็คือมีหนึ่งบทความนะครับผม แล้วก็ตอบคำถาม อาจจะเป็นสองข้อถึงห้าข้อในบทความนั้น ในบทความเดียวนะ นะครับ ทั้งหมดแต่ที่เป็นประเภทหนึ่งบทความเนี่ย มันจะรวมกันแล้วมันจะได้ประมาณยี่สิบเก้าข้อนะครับ อ่ะ ทีนี้ต่อไปเป็นประเภทสองบทความนะครับ สองบทความเนี่ยนะครับ มันเกิดจากการที่เขาให้บทความมาสองอัน สองอันนี้มีความเชื่อมโยงกันนะ ไม่ด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง เนื้อหามันลิงก์กันอยู่นะครับ อาจจะเป็นตารางของราคา และอีกอันนึงอาจจะเป็นจดหมายการสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ หรือมันมีได้หลายกรณีมากนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนกัน ทีนี้เขาจะให้คู่หนึ่งเนี่ยสองบทความลุงจะเรียกเป็นคู่หนึ่งคู่หนึ่งเนี่ยเขาจะให้เราตอบคำถามห้าข้อนะครับทีนี้มันจะมีอยู่สองคู่สองคูณห้าก็เท่ากับว่ามันมีสิบคู่นะครับมันมีสิบข้ออ่ะนี่มาดูสามบทความนะสามบทความสามบทความก็คือมีสามบทความมีบทความสามชิ้นชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองชิ้นที่สามมาให้เราอ่านสามสามบทความนี้มีความเกี่ยวข้องกันนะครับอ่ะให้พอเราอ่านเสร็จปุ๊บให้เราตอบคำถามสำหรับชุดนั้นอ่ะลุงจะเรียกเป็นชุดชุดนั้นอ่ะให้เราตอบคำถามอีกห้าข้อนะครับอย่างเงี้ยมีอยู่สามชุดนะสามชุดคูณห้าก็เท่ากับเป็นสิบห้าข้อนะครับอ่ะรวมกันได้ยี่สิบห้าบวกยี่สิบเก้าเป็นห้าสิบสี่อ่ะโอเคครบนะครับกับว่าใน part เจ็ดเนี่ยห้าสิบสี่ข้อเนี่ยเราจะเจอหนึ่งบทความสองบทความและก็สามบทความนะครับทั้งหมดเนี้ยรวมกันได้ห้าสิบสี่ข้อตรงนี้นะครับผมโอเคเรียบร้อยอันนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดที่น้องจะต้องเจอในข้อสอบ TOEIC นะครับผม